่าไงทิวลิปค่อยๆเดินเข้ามาเร็วเท่นะเนี่ยทิวลิปเนี่ยทิวลิปเท่ไหมครับทิวลิปทิวลิปกับบาร์โค้ดทำอะไรกันอยู่เนี่ยว่าไงคะทิวลิปกับบาร์โค้ดทำอะไรกันลูกทำอะไรกันคะทำอะไรกันคะว่าไงบาร์โค้ดบาร์โค้ด๋อ,อน,นี่ทิวลิปแน่อะบาร์โค้ดว่าไง สองคนพี่น้องสนุกไหมคะมาเที่ยวนอกบ้านสนุกไหมคะโอ้สำรวจใหญ่เลยสำรวจใหญ่เลยสำรวจพื้นที่ใหญ่เลยโอ้โอ้โอ้สำรวจใหญ่เลยว้าว้าว้าต่อหรือแตเนี่ยบินใหญ่เลยโอ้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 อ้าุยุยหุยงงสิธางงสิธาตัวอะไรบินวะตัวอะไรบินโอ้ ว่างไงคะทิวลิปผ่านโคดอ่าฟัดกันแล้วฟัดกันแล้วทิวลิปก็บ้าโคดอีเอาอ้าเอา,เอามวยมวยมวยอ่ะอ่าว่าไงว่าไงอืมสุดหลอเนี่ยสุดหล่อสองคนพี่น้องเนี่ยทำไรคะโอ้สนใจอะไรนะเสียงอะไรแปลกนะใช่ปะอ่า ค่อยๆเดินมาหาบาร์โค้ดทักทายกันหน่อยทักทายกันหน่อยทักทายกันหน่อยทำอะไรกันดีเอ๊ะเราทำอะไรกันดีคะนะาทำอะไรกันดีอีจ้าอีจ้านึ่งน,นี่ยหนึ่งน,นี่ยหนึ่งน,นี่จ้ะมีการฟัดกันหน่อยฟัดกันหน่อยอือโอ้ถิวลิบนี่ช่างสำรวจเนาะโอ้อ๋ออ๋อหายไปแล้วหายไปแล้ว หายไปแล้วหายไปในดงอะไรเนี่ยว่านหองจระเข้อ่ามาทำอะไรกันทำอะไรกันอูเอาล่ะครับถ่าทำสองพี่น้องปียะทำอะไรกันคะตายา้าัปตายครับทำอะไรกันครับ โอ้โอานักสำรวจนักเดินทางตัวน้อยนักสำรวจทางตัวน้อยอืมเดินทางตัวน้อย,อม,อาอยามารู้จักโลกภายนอกของบ้านนี่อยู่ในบ้านหลายวันแล้วมาสำรวจโลกภายนอกดูมั่งอืมเป็นไงครับเป็นไงครับคนพบอะไรได้บ้างฮะคนพบอะไรมากขึ้นไหมรู้จักอะไรมากขึ้นไหม ว่าไงครับชิวลีบว่าไงลูกท้องโลกกว้างเหรอชิวลีบท้องโลกกว้างเหรอครับชิวลีบไปไหนของลูกอ่ะอี๋อืมอืมอ่าอี๋คุณได้โอ้าวล่วงไปแล้ว ย yeah. าทำให้รุ่งไปละอ่ะอ่อ่าทิวลิปหายไปไหนบาโคดดูสิทิวลิปหายไปไหนทิวลิปหายไปไหนทิวลิปหายไปไหนอ่า